อ่า ทีนี้มาดูทางพรรคก้าวไกลกันบ้างนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยก็มาก่อนนะ คดีก้าวไกลมาก่อนคดีของคุณเศรษฐาวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะมีการอ่านคำวินิจฉัย อ่า อ่า ประชุมพิจารณาแล้วก็จะอ่านคำวินิจฉัยคดีที่กกต.เอ่อ ร้องนะยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ก้าวไกลเขาเตรียมกันเนี่ยนะครับ นอกจากที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วว่าเขาก็ปล่อยคลิปนะ อธิบายเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็เหมือนกับประกาศเจตนารมณ์ว่าเราก็จะเดินหน้าต่อไปนะ ยุบพรรคได้แต่ยุบจิตวิญญาณเราไม่ได้อะไรประมาณนี้ มีคนมองข้ามช็อตไปว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบจริงๆเนี่ยนะ ใครจะขึ้นมาเป็น อ่า ผู้นำใน เจเนอเรชันที่สาม หรือว่ารุ่นที่สาม ใช่ไหม รุ่นที่หนึ่งก็ธนาธร รุ่นที่สองก็ อ่า พิธานะครับ มีการจับตามองไปที่
ค่ะ
อ่า คุณไหมศิริกัญญาตันสกุลนะครับ
ปีใหม่ อืม
สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่า เอ่อ หากนักข่าวถามว่าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเนี่ยโดยส่วนตัวพร้อมรับตำแหน่งหรือไม่ คุณศิริกัญญาบอกว่าแล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่เจ็ด ซึ่งผลก็ออกได้หลายทางนะครับ ออกได้หลายทาง แล้วก็คิดว่า เอ่อ การต่อสู้ของพรรคมีน้ำหนักและข้อเท็จจริงมีความพร้อมในด้านเทคนิคด้านกฎหมาย เราก็มีข้อต่อสู้ที่แข็งแรง คาดหวังว่าเราจะรอดพ้นจากการต้องถูกยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้แล้ว เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก จะยิ่งพร้อมกว่าเดิม ถามย้ำว่าหากได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคที่จะต้องต่อสู้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะไปกลายเป็นการต่อสู้ด้วยพลังหญิง คุณศิริกัญญาก็บอกว่าถ้าท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อตนและมีสมาชิกพร้อมที่จะเลือกสำหรับผู้นำทางการเมืองที่เป็นผู้หญิงมีมากขึ้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่ดี ก็คือ คือไม่ปฏิเสธนะ ไม่ปฏิเสธว่าถ้าหากว่าพรรคเนี่ย เลือกตัวเองให้มาเป็นหัวหน้าพรรคนะ เอ่อ ก็พร้อมประมาณอย่างนั้นนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าพร้อมค่ะ ไม่ก็ไปอ้างยกเหตุผลก็ดีนะ เป็นมิติใหม่นะ มีผู้นำทางการเมืองที่เป็นผู้หญิงอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ คือนักการเมืองเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคในการอำพราง อำพรางความต้องการ อำพรางความอยากได้อยากมีอะไรให้ด้วย ด้วยวาทกรรมที่ ที่สวยหรูนะ จริงๆก็อาจจะบอกว่าถ้าพูดสั้นๆคือเป็นค่ะได้ค่ะดิฉันพร้อมค่ะ มันจะน่าเกลียดไปนะ พรรคยังไม่โดนยุบเลยมาบอกว่าพร้อมเป็นหัวหน้าพรรคแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ไม่อยากไปออกตัวแรงไม่ได้
เออนะ
ใช่ไหม เออ
<chuckles>
แต่ว่าคือเมื่อวานที่นักข่าวไปถาม เพราะว่าในคลิปที่เขามีการเอามา เอามาอันนี้กันแปดนาทีอะ
อืม
คุณไหมเนี่ยได้เวลามากสุดกว่าเพื่อนเลย
อา
อ่า เขาก็เลยแบบ เอ๊ะ ได้เวลามากสุดกว่าเพื่อนแบบนี้เนี่ย แปลว่าเขาวางตัวไว้แล้วหรือเปล่านะคะที่จะมาเป็น
อืม
เอ่อ แกนนำในเจนต่อไปของพรรคอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกล
อืม
แล้วก็จะเป็นพรรคอะไรต่อไปนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตเนี่ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็ต้องรอฟังก่อนว่าจะโดนยุบหรือไม่ยุบนะคะ